หนึ่งโอเค
โอเค สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน วันนี้เราอยู่ในงานกับทีมงานครับทีมสบายย้อย โอ้โห เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในความสำเร็จ เราอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าวันนี้ทำไมคนที่เขาสำเร็จกันอย่างมากมายมหาศาลวันนี้ ประมาณกี่พันคนนะ เกือบ2
500 กว่าคนครับ
1,500 กว่าคน โอ้โหอลังการกันอย่างล้านแปดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ไหมว่าเคล็ดลับยังไงเขาทำยังไง ถึงมีความสำเร็จมากมายขนาดนี้เราไปดูกันเลยในงานเลยครับ บอกเลยนะครับบอกเลยครับ งานนี้คืองานรับเข็มประจำปีของ The Gem Innovation นะครับผมเรามาสัมภาษณ์กันตั้งแต่คนเดือนละแสนกันเลยดีไหม ว่าเขาทำยังไงมีแนวคิดยังไงที่เขา มาสำเร็จได้โอเคหรือโอเค
โอเค
โอเคลุยเลย เข้ากล้องก่อนเข้ากล้องก่อน พี่พรขอสาม จะได้ใกล้ๆโอเคโอเคทีละสามทีละสามแป๊บนึง เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียว สามคนต่อไปสามคนต่อไปสามคนไป สวัสดีครับ ครับ โอ้ตอนนี้เรามาอยู่กับ โค้ชอดัมนะครับผมโค้ชอดัมอยากจะสอบถามและสัมภาษณ์ว่ามีแนวคิดยังไง ที่มาสำเร็จกับเดอะเจมและโค้ชอดัมเป็นอะไรทำงานอะไรมาก่อน
ครับผมก็สวัสดีครับก็แต่ก่อนก็คือรับราชการครับเป็นรับราชการทหารครับ
ราชการทหาร
ครับผมแล้วก็ได้ลาออกแล้วก็ตอนนี้คือมาอยู่กับเดอะเจม100%ครับ
โอ้โห
คือง่ายนิดเดียวครับสำหรับที่ การทำธุรกิจที่เราจะประสบความสำเร็จหนึ่ง คือเราต้องมั่นใจในตัวเองครับสองเราต้องเชื่อใน บริษัท เชื่อในตัวบริษัทเชื่อในนวัตกรรมเชื่อในระบบ แล้วก็ลุยแบบต่อเนื่องครับแค่นี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วครับขอบคุณครับ
เห็นว่าปีนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะกำไรสุทธิของปีนี้ อันนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่รายได้หลักนะอันนี้คือกำไรผลตอบแทนนะครับผมเพิ่งรับไปสดๆร้อนๆเลยครับ
ครับ
มูลค่า7 ล้านกว่าบาทโอ้โห ขอบคุณคุณอดัมมากครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
สุดยอด ลุยกันต่อ
ครับ
ตอนนี้บาทปาก แต่แป๊บนึงเขาถ่ายรูปแป๊บนึงเขาถ่ายรูปอยู่ โอเคนู่นโคตรปอน โคตรปอ หาโคตรปอก่อน อย่าไปหาโคตรปออย่างไหน ตอนนี้เราเห็นหนึ่งคนครับ พี่ผู้หญิงโค้ชรอน เดือนละ300,000 300,000 บาทต่อเดือนโอ้โหอลังการล้านแปดเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันโอเคโอเค สวัสดีครับผมอันนี้เราอยู่กับโค้ชพี่รอนนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำเดอะเจมสำเร็จกับเดอะเจม
ใช่ค่ะ
เดือนละ300,000 บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวโอ้ย
สุดยอดมากอยากให้ทุกคนนะได้เข้ามาตัดสินใจแล้วก็เปิดโอกาสตรงนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรหรืออายุเท่าไหร่ก็สำเร็จได้กันทุกคนเลยค่ะนะคะ
สุดยอดโค้ชนี้มีแนวคิดยังไงที่ว่ามาทำงานนี้ครับ
อ๋อก็คือว่าอดีตก็คือว่าอย่างที่น้องพีบอกก็คือว่าพี่โรเนียนก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นแม่ค้ามาก่อนทีเนี้ยเรื่องรายได้ไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่ค้ามา4 ปีประกอบธุรกิจส่วนตัวมาเนี่ยในระยะเวลาก็หลายปีแล้วแต่รายได้ไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้ก็เลยตัดสินใจที่เข้ามาตรงเนี้ยหนึ่งที่ชอบหนึ่งมันรับรายได้เป็นวินาทีไม่ต้องมานั่งขายแต่สิ่งสำคัญที่นี่มันมีทีมมีระบบที่คอย support ให้เราอะสำเร็จแบบง่ายดายค่ะ
โอ้
โอเคนะคะ
ย สรุปว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนไม่ว่าอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ก็ทำได้ทุกวัยทุกอาชีพทุกสายอาชีพทำได้หมด
ใช่บอกเลยวันนี้
อยู่ที่ใจเราว่าใจเราต้องการมีฝันและเป้าหมายจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองโอเคไหมคะ
ยอดเลย ขอบคุณมากครับโค้ชอยู่กับแบบอบอุ่นแบบครอบครัวเลยอีกสักหนึ่งคนอีกสักหนึ่งคน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาเป็นข้าราชการ
ที่
โค้ชบอย โอ้โห
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ
หล่อกว่าดาราอีก คนนี้ครับโค้ชปอกฤษณะวัยฉายครับผม600,000 บาทต่อเดือนอัลละบริษัทได้ให้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วกันเดี๋ยว รอคิวแป๊บหนึ่งรอคิวแป๊บหนึ่งนะ
รอเข้าคิวแล้ว
พี่ต้องพูดว่ายังไงบ้าง
โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับไอดอลที่สุดของที่สุดของเรากันเลยนะครับ
โอเค
แกเป็น แบบว่าบุคคลต้นแบบผู้นำตัวอย่างที่เราแบบโอ้โหประทับใจในตัวของแกมาก
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าภาคใต้นะไม่มีใครไม่รักโค้ชปอเดือนละ600,000ท่านนี้เลยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แกกันว่าแกมีแง่คิดอะไรยังไงที่ว่ามาสำเร็จกับเดอะเจมและนำพาทีมงานอย่างพวกผมทีมวัยรุ่นที่ว่ามีแนวคิดและแรงบันดาลใจยังไงที่มาสำเร็จกับเดอะเจมนะครับ
อืม
ครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง มีแนวคิดยังไงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆเลยแน่นอนแหละทุกคนต้องการที่จะร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปถามคนทั่วไปว่าอยากรวยไหมทุกคนก็จะบอกว่าอยากรวยถูกไหมครับแต่ทีนี้คำหนึ่งก็คือว่าระหว่างหนึ่งคนที่บอกว่าอยากรวยกับอีกคนหนึ่งที่บอกว่าต้องรวยเนี่ยแน่นอนแหละคุณภาพชีวิตของสองคนเนี่ยต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องการความร่ำรวยจริงๆสิ่งหนึ่งเลยและสิ่งเดียวเลยที่เราต้องทำคือการเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนงานที่ทำเปลี่ยนเครื่องมือที่ทำเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนทั้งหมดทั้งมวลเลยในสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ถ้ามันยังไม่ได้ทำให้เรารวยสิ่งหนึ่งเลยคือต้องเปลี่ยนครับแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นแต่การเปลี่ยนนั้นมี2แบบ1เปลี่ยนแบบฟ้าถล่มดินทลายกับ2เปลี่ยนแค่แป๊บๆคนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงตัวเองครับแต่เปลี่ยนแค่แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุดยอดบอกแล้วอันนี้คือแท้จริงนะอันนี้ไม่ใช่คุณครูสิไม่ใช่คุณครูคนนั้นนะโอเคไหมอันนี้คือของแท้และแน่นอนเลยครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหากันอีกไปหากันอีก อยู่กับสุดหล่อ อันนี้ก็อีกท่านหนึ่งที่มาประสบความสำเร็จกับเดอะเจมมากมายอย่างมหาศาลมากเลยอันนี้ผมขอแนวความคิดของคุณพี่หน่อยนะครับแนวความคิดยังไงที่เราตัดสินใจมาทำเดอะเจมและเมื่อได้ทำเดอะเจมแล้วก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านใดบ้างครับผม
ทุกด้านเลยก็ว่าได้เพราะเมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้ไง
ครับ
ขี้เหร่แว้นอะไรประมาณนั้นแหละ
คือเป็นวัยรุ่นที่ว่าเด็กแว้นมาก่อนนะเนาะ
ใช่
แต่วันนี้โอ้ไม่มีคำว่าคราบเด็กแว้นเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเดอะเจมเปลี่ยนคุณได้จริงๆครับผม ขอบคุณครับ อีกคนนึงอีกคนนึง ตามคนตามคน อันนี้ทีมงานตากล้องนะครับสุดยอดมากเดอะเจมอลังการไหมครับคุณพี่ อลังการกันเลยทีเดียวนะครับเอาแบบนี้ในคิดว่าตอนนี้คุณพี่ วันนี้มาเป็นพี่ตากล้อง
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่รู้จักกับบริษัทเดอะเจมเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วหรือว่าคุณพี่ทำเดอะเจมอยู่หรืออะไรครับ
อ๋อเปล่าค่ะ
คือไม่ได้เป็นนักธุรกิจเดอะเจมเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราเป็นคือพูดได้ว่าเป็นคนนอกต่างอาชีพกัน
ค่ะ
ผมอยากจะถามคนที่ว่าต่างอาชีพอะครับคนที่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นชื่อว่าทำเดอะเจมอยากจะรู้ว่าแง่คิดและมุมมองของคนภายนอกณตอนนี้ครับ ว่าเรามองกับธุรกิจเดอะเจมเนี่ยเป็นยังไงบ้างในแง่คิดของต่างอาชีพ เอาเพิ่งจะมารู้จักแมนเอาแบบนี้เลยความประทับใจมีความประทับใจกับเดอะเจมกับบรรยากาศ อ๋อถ่ายงานอยู่ใช่ไหมพี่ก็ติดภารกิจเดี๋ยวเขามาสัมภาษณ์ภายหลังโอเคได้เลย อาจารย์มีปองอาจารย์มีปองอีกท่านหนึ่ง
กัน
คนนี้คือสุดยอดของอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวแกถ่ายรูปหน่อย โอ้โหเสื้อดำนี่คุ้นๆใช่ไหมครับเสื้อดำ
คุ้นไหมครับคนนี้คุ้นไหม
โค้ชน้องช้างครับผม
โทรศัพท์ไม่เห็นได้ถ่ายเลยอ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับผู้นำกิตติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านนะครับผมโอ้โหวันนี้ประทับใจมากนี่แหละครับผู้นำของภาคใต้ที่พูดง่ายๆว่า เป็นแรงบันดาลใจเป็นแง่คิดและเป็นขวัญกำลังใจโอ้โหสุดยอดมากๆนำทีมวัยรุ่นอย่างพวกผมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยากจะ มาถามท่านสักหน่อยนะว่าแง่คิดของท่านที่มองกับเดอะเจมก่อนหน้าที่จะมาทำและหลังที่แกทำแล้วและสำเร็จ มีแง่คิดยังไงบ้างครับ
อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าวันนี้ทั้งชีวิตเราลองอะไรแล้ว เราทำมาเยอะอะแต่มันไม่สำเร็จ แล้วทำไมเราต้องใช้เครื่องมือเดิมๆ เรากล้าที่จะเปลี่ยนความคิด ชีวิตเราก็เปลี่ยน ถ้าวันนี้เราย่ำอยู่กับที่เราก็เดินถอยหลังอะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องออกไปค้นคว้า เราออกสู่ทะเลกว้าง เราจะได้วิวที่สวยและชัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าล้อเล่นกับชีวิต เพราะคนที่เรารักเขาไม่ได้รอเราอยู่นาน วันนี้ The James นะฮะมั่นใจนะฮะว่าสามารถเป็นเครื่องมือสำหรับทุกๆคนได้ใครที่กำลังมองหาอาชีพดีๆนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะเลย เป็นอีคอมเมิร์ซไม่ต้องขายของ ไม่เน้นสต็อกสินค้า แต่รับเงินเป็นวินาที เมื่อเรามีรายจ่ายเป็นวินาทีอ่ะทำไมเราถึงไม่อยากรับเป็นวินาที ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วมาลุยและทำงานร่วมกัน สวัสดีค่ะ
โอเคโอ้โหสุดยอดมากๆเลยอันนี้ขออนุญาตนะครับท่านเป็นด็อกเตอร์นะครับผมโอ้พูดง่ายๆรู้ไหมหลังไมค์แกพูดว่าไงแกบอกว่าถ้างานนี้ไม่ดีจริงฉันคงไม่โง่มาทำโอ้โหถูกของแกไหมล่ะครับทุกคนอีกหนึ่งคนครับผมที่เป็นไวรัลและขวัญใจวัยรุ่นทุกคนณตอนนี้ แกเป็นรุ่นน้องครับ ใช่ครับพี่สุดยอดมากเลย แกเป็นคนหนึ่งครับเป็นผู้นำเป็นหนึ่งโค้ชเป็นหนึ่งอาจารย์เป็นหนึ่งครู แต่ว่าอายุแกยัง พูดง่ายๆว่าไม่ถึง20อ่ะ19 ปีอ่ะปีหน้า20 ปี อยากจะถามว่าในสถานะที่เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นคำถามคือวัยรุ่นสามารถทำธุรกิจได้ไหม บอกเลยว่าที่อื่นไม่แน่ใจแต่เดอะเจมได้อย่างแน่นอนและสำเร็จได้อย่างโอ้โหอลังการเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่กับท่าน หนึ่งคนนะครับผม โอเคสวัสดีครับน้องช้าง
สวัสดีครับ
สุดยอดมากๆเลยอันนี้คือผู้นำทีมสบายย้อย
ไม่เตรียมกันหน่อยครับ
ไม่ต้องเตรียมเลยเราสดเลยเราไลฟ์สดกันเลยโอ้โหโอเคไหมอยากจะถามว่าในแง่คิดของวัยรุ่น ในฐานะที่น้องช้างอ่ะ19 ปี คือเขาเป็นวัยรุ่นอ่ะพูดได้ว่าเป็นวัยรุ่นเลยไม่ถึง20ด้วยซ้ำ เราอยากจะถามว่าในแง่คิดในมุมมอง ระหว่างวัยรุ่นที่ว่ากำลังเขาเรียกว่า อย่างไรนะก่อนที่จะมาสำเร็จ กับเดอะเจมก่อนที่มาสำเร็จกับชีวิต และหลังที่ว่าสำเร็จกับชีวิตแล้วแง่คิดสองแง่คิดเนี่ยมันต่างกันใช่จริงไหมครับ คือว่าก่อนที่สำเร็จกับหลังสำเร็จ
ก่อนที่สำเร็จกับหลังสำเร็จ
ใช่
ต่างกันถามว่าผมสำเร็จหรือยังก็ยังไม่สำเร็จนะทุกคน
โอ้โหนี่อยากขนาดไม่สำเร็จนะเนี่ย
แค่ก้าวแรกแค่นั้นเองนี่ไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ไลฟ์สดครับ
กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
อะไร
ก็ถามว่ามาทำธุรกิจนี้ก่อนหน้านี้ เป็นคนยังไงก่อนหน้านี้เป็นคนขี้เกียจครับทุกคน ขี้เกียจมากเที่ยวเล่นนู่นนี่นั่นแต่ว่าถามว่าเหตุผลที่มาทำธุรกิจเดอะเจมเนี่ยก็เพราะเหตุผลว่าขี้เกียจบางคนอาจจะมองว่าขี้เกียจแล้วมาทำทำไม ขี้เกียจคือ ขี้เกียจ เรียนสูงถามว่าเรียนสูงนี้ไม่ดีแต่ผมขี้เกียจทำงานไปตลอดชีวิตแล้วแน่นอนว่าไอ้ธุรกิจตรงนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่าทำไปสักระยะหนึ่ง5 ถึง 6 ปีในอนาคตเราสามารถหยุดทำงานได้ โอเคไหมแต่ว่า5 ถึง 6 ปีนี้อาจจะทนเหนื่อยกว่าวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยซ้ำ ทนเหนื่อยกว่าผู้ใหญ่เป็น10 เท่าเลยแต่ มันก็ตอบโจทย์ จุดประสงค์ที่ผมต้องการคือผมขี้เกียจทำงานไปตลอดชีวิตถูกไหมถ้าทำสัก5-6 ปีทำงานนี้อนาคตหยุดทำงานแล้วเงินยังเข้ามีเวลาไปดูแลครอบครัวมีเวลาไปเที่ยวแบบนี้ดีกว่าไหม
โอ้โห
เหตุผลที่ทำธุรกิจนี้คือขี้เกียจทุกคนโอเคนะโอเค
สุดยอดคือว่าขี้เกียจทำงานไปตลอดชีวิต และทีนี้มาสำเร็จกับเดอะเจมตอนนี้อายุงานน้องช้างเท่าไหร่นะครับ กับเดอะเจม
แต่ว่าถ้าพูดถึงจริงจังจริงๆนะประมาณ8
ใช่ครับ
เดือนถ้าแบบมาไอเนี้ยเต็มๆอ่ะ
อ๋อที่มาทำงานเต็มๆคืออายุงานประมาณ8 เดือนที่ทำงานเต็มๆ
ใช่
8 เดือนนี้รับรายได้ไป8 เดือนนี้อ่ะยอดสูงสุดเลย
104,000
โอ้โห นี่ขนาดอายุ19 ปีได้แสนกว่าบาทโอ้โหเนี่ยครับตำแหน่งแอมเมรอนเดือนละแสนโอ้โหขอบคุณมากครับ สุดยอดมากๆเลย
กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนบ๊ายบายเราไม่รู้จักกันใช่ไหม
อ่ะ
<laughs>
โอเคครับ
โอ้อะไรวะ
ในคลิปเลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วพี่ต่อ
โอเคตอนนี้แบตกำลังจะหมดไงบ้างชุดนี้ตอนนี้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับตากล้อง
เหลือ8%ครับ
อะไรนะครับ
8%ครับ
8% ไอ้งอเสียดายมากเลยความจริงจะสัมภาษณ์ได้หมดทุกคนเลยนะ
ไว้คราวหน้ากันแล้วกันครับ
บอกก่อนนะทั้งข้าราชการคุณหมอพยาบาลตำรวจทหารมากมายมากๆเลยโอ้โหไม่เชื่อตากล้องดูรอบๆเลยดูรอบๆ
แทนกล้องเลยครับ
ได้ โอเค กิ้ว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 
เราให้อีกคนนึงก็แล้วกัน
โอเคเพราะฉะนั้น
ถือว่าปิดท้ายเราให้อีกคนนึงครับให้อีกคนนึง
อีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน คนคนนี้เขาอยู่ใกล้ตัวผม แกเป็นทีมงานที่ว่าสุดยอดและมีศักยภาพมากๆเราอยากจะรู้ว่า แนวคิดของเขาก่อนที่จะทำและหลังจากที่ทำงานเนี่ยเขาคิดเห็นอะไรเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้
กล้องบริษัทไปถ่ายรูปได้บอกให้เขาถ่ายเร็วดิ
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว โอเคครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอถามอีกหนึ่งคนเลยวัยรุ่นเลยสำหรับคนที่ว่าอยู่สงขลา สะเดาหาดใหญ่จะนะ ปัตตานีนราธิวาสภาคใต้ทั้งภาคใต้เลยผมว่าต้องรู้จักเขาบ้างแหละโอเคไหม สำหรับคนนี้ครับเขาอยู่ด้านหลังเราแล้วครับ ก็คือพี่หลุยของเรานี่เองครับผม
โอเค สวัสดีครับ
วันนี้โคตรหล่อมากเลย ขอถามไม่เยอะเราจะจบรายการปิดการไอ้เขาเรียกว่าไลฟ์สดกันแล้ว
คือคนเดียวพี่คนสุดท้าย
โอ้โหพี่ปิดฉากเลยพี่
โอเคครับ
สุดยอดเลยนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างผู้นำของวัยรุ่นที่มาสำเร็จกับ The Gem โอ้อยากจะทราบว่ามีแง่คิดยังไง เขาเรียกว่ายังไงนะ ตัวพี่เองก็มีภาระหน้าที่ใช่ไหม
ครับ
มีภาระหน้าที่มีสิ่งที่ว่าต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นอะคิดยังไงถึงมาทำ The Gem ครับ
ก็เมื่อก่อนนะครับ กรีดยาง
ปิดยาง
แต่สวนยางเป็นของเราเองแต่รายได้มันก็ไม่ตอบโจทย์ครับ คือก็เห็นพ่อแม่นะพ่อแม่กรีดมาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับการกรีดยางมันก็ดีแต่ผมก็อยากสร้างอยากมีเหมือนกับคนอื่นเขา
ครับ
เลยตัดสินใจมาทำธุรกิจเครือข่ายตัวนี้ทำธุรกิจของเดอะเจมถามว่าตัวเองชอบไหมไม่ชอบครับธุรกิจเครือข่ายไม่เคยทำแถมพ่อแม่ก็เคยขายเคยอะไรแต่ไม่สำเร็จ
อืม
ผมเลยไหนๆก็พ่อแม่เคยทำผมเลยลองกับตัวเองครับลองสัมผัสมันดูว่ามันไม่ดีจริงไหมหรือมันเป็นแค่เหรียญอีกด้านหนึ่งที่มันไม่ดี
คือถ้ามันอร่อยคนมึงฟังนวลหัวหน้าที่มันที่ลกซ่องมา
ลองไปเจอเหรียญอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านดีดูครับลง
มันยิงมาจากเอาปากกาปักปักหลกตุ้นเด่น
มันก็ตอบโจทย์กับชีวิต
สุดยอด
ถ้าทำเดอะเกมครับผมตั้งใจจะทำแค่3 ปีครับ3 ปีแต่ผมต้องมีทุกอย่างครับและผมทำได้แน่นอนครับ
ทำได้แน่นอนโอเคสำหรับคนที่ว่าคนใหม่คนที่ว่าต้องการก็เรียกว่าหารายได้
ขอบคุณครับ รายได้เสริมครับ
หาช่องทางนะครับหาช่องทางตอนนี้ง่ายมากเลย ก่อน
มาถ่ายตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเขาถ่ายรูปรวมสุดยอดมาก
โอเคครับ
กำลังจะบอกว่าสำหรับคนใหม่ที่มองหาอีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจขอแค่คุณเปิดใจและเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานเข้ามาเรียนรู้เข้ามาให้เห็นทุกกระบวนการขั้นตอนและรายละเอียดทั้งหมดและค่อยตัดสินใจเพราะตัวผมเองและตัวทุกคนเขาเริ่มจากจุดนี้ครับจุดที่ว่าเปิดใจและมาลองดูรายละเอียดและค่อยตัดสินใจครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจากกันขอบ๊ายบายและขอให้ทุกคนโชคดีและเจอกันที่ความสำเร็จครับผมบ๊ายบาย